ว้าว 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 นี่ยามเช้าแค่นี้ก็พอกินแล้วไปทอดใส่ไข่ ถั่วก็ไปจิ้มน้ำพริกตำส้มตำตอนกลางวันก็ได้ค่ะเนาะ เรามีผักอะไรเราก็กินไป มะเขือยาวม่วงแม่แก้วนี่รู้สึกมันจะเก็บได้แล้ว นี่ อันนี้มะเขือยาว เก็บได้แล้วค่ะต้นนี้ เนี่ยค่ะ เก็บแค่นี้ มันจะอ่อนพอดีน้องหยาค่ะ สวัสดีค่ะ กะว่าจะลงแล้ว พามาเก็บผักก่อน เกิดค่าการมองเห็นค่ะ ขอบคุณค่ะน้องหยาค่ะ นี่มะเขือม่วงแม่แก้วน่ะ ลูกสวยสวย เดี๋ยวขออนุญาตใส่ประแจให้ดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าไปยัง เพิ่มผู้ดูแล เพิ่มผู้ดูแล อ่ะ ใส่ประแจให้น้องหยาก่อน ขอบคุณนะคะ น้องหยา มีถอดประแจบ้างอะไรบ้าง ขอบคุณสองเลิฟนะคะ เมื่อวานนี้แม่แก้วตกเวที มันร้อนค่ะ เน็ตมันร้อน ใช่เน็ตมือถืออะมันร้อนมากเลยเมื่อวานนี้ พอตกกลางคืนมาฝนตกค่ะ ฝนตกแต่ว่ามันตกไม่แรงค่ะ ตกพอโปรยๆลินๆเนี่ย แม่แก้วไม่ได้เอานี้มาเนี่ย ดูมะเขือแม่แก้วนี่ กระถั่วนี่เดี๋ยวแม่แก้วเก็บใส่ตะกร้าไม่ได้เอาเอง เดี๋ยวก็จะฉีดน้ำล้างแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ใช่ค่ะแม่แก้ว เมื่อวานนี้มันร้อนมากค่ะ น้องหยา ร้อนจัดตกเวทีแม่แก้วก็เลยลงไปเลย ก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ ไม่ได้บอกล่วงหน้าค่ะ มันตกแล้วเลยก็เลย ให้มันเลยค่ะ ตกแล้วก็เลยลงไลฟ์เลย เนี่ยค่ะ มาเก็บผักค่ะ เก็บผักก่อนแล้วก็จะรดน้ำหมัก รดน้ำแล้วก็ รดน้ำหมักค่ะ ตอนนี้มะเขือพวงอ่ะ ดกมากเลย จะเก็บไป แกงไง เก็บไปแกงพะแนงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้องหยาน่ารักมาก ขอบคุณ2 ล้านดวงใจนะคะ ขึ้นตอนเช้า ขึ้นตอนเช้าเดี๋ยวก็ทำไฮไลท์ให้ด้วยค่ะทำไฮไลท์ไปด้วย ถ้าไม่เก็บอ่ะ ถ้าไม่เก็บนะมันจะแก่ทิ้งค่ะน้องหยา นี่เมื่อวานนี้ก็เก็บไปถั่วไปทำนมจีนค่ะ กู้หอม เนี่ย วันนี้ก็จะเก็บไปอีกค่ะนี่ มันเยอะมากเลย มะเขือแม่แก้วเนาะเก็บทุกต้นก็ได้ทุกต้นนะคะนี่ มะเขือยาว ถั่ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องหยาขึ้น อีกสัก ขึ้นสัก30 นาทีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาจอดไว้ให้ค่ะ สุดยอดเก่งมาก ขอบคุณค่ะ อ่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ